วัด ชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวง
ชนาทิพย์
อันนี้จะไปตำมะลังค่ะ
นี่ตำมะลังเลี้ยวขวาไปตำมะลัง
ตำมะลังเลี้ยวขวา
เจ๊บิลัง
เจ๊ะบิลังเจ๊ะบิลัง
ถ้าตรงไปตำมะลัง
ถ้าตรงไปคือตำมะลัง
ท่าเรือ
ซ้ายมือก็จะเป็น ซ้ายขวามือเป็น
ขวามือไปเจ๊ะบิลังท่าเรือเจ๊ะบิลัง
ขวามือไป ขวามือไปเจ๊ะบิลัง
ไม่ทันเลย ท่องเที่ยวเจ๊ะบิลังเห็นไหม
ท่าเรือเจ๊ะบิลังสิบสามกิโล มีหาด
ครับครับ อย่าไปก่อนจะบอกใครนะ ไม่ได้นะ
เดี๋ยวมันจะเห็นป้ายใช่ไหมพี่
อืม
บริเวณชุมชน เจ๊ะบิลัง
ใช่ใช่
จังหวัดสตูล เจ๊ะบิลังนี่ก็จะเป็นชุมชนของ ชาวประมงก็จะทำประมงที่ส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่ก็ประชากรส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาอิสลาม
ถูกต้องอาทิตย์ที่นี่อิสลามแปดสิบอ่ะพุทธประมาณยี่สิบ
แล้วมี ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบยี่สิบ
ที่เหลือก็จะเป็น ชุมชนที่อยู่ปลายก็อยู่ก็อยู่กัน สงบสุขดีตรงนี้
ไม่มีอะไร
บ้านเมืองก็ สะอาดเรียบร้อย นะคะเราก็จะเห็นป้ายเข้าเมือง เทศบาลตำบลเจ๊ะบิลัง บรรยากาศในเมืองเทศบาลเจ๊ะบิลังก็ประมาณนี้ วันนี้ก็จะออกไปตัวเมืองสตูล ก็จะมีถนนใหม่ที่เพิ่งทำ ชม ชมบรรยากาศทางถนนไปเรื่อยๆ
เหม็นขี้แพะเลยมั้งนะ เหม็นขี้แพะ
มันทะเลมันทะเลก็คือ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าบ้านฉลุง อยู่ในการดูแลของอบตเจ๊ะบิลัง
เจ๊บีหลัง
เจ๊ะบิลัง อันนี้ก็เป็นทางที่เราคุ้นเคยดีนะก็มาบ่อยทางนี้
จริงๆเปิดสาขากะลนมันจะปิดอยู่แล้วเขาให้เด็กมาอยู่ทำไมวะ
เนี่ยพี่ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะถนนที่เขาทำใหม่ใช่ไหม
อืมถนนสี่เลน
สี่เลนแล้วก็ยาวไปถึงในเมืองเลยนี่ เราดูที่ถนนสี่เลนนิดนึง ดูก็ยังใหม่อยู่นะ ก็แสดงว่าทำเสร็จไม่นานเนี้ย
อืม
เพิ่งจะทำอ่ะเพิ่งจะใช้ หรือใช้นานแล้วเนี่ย
โอเค
ตูล ขวาก็ไปหาดตันหยงโป
พี่ พี่จะไปขายแค่ห้าแสนแต่คุย
เนี่ยตันหยงโปทางนี้เหรอ
คุยไปคุยมาแล้วปรากฏว่า
ไปไหมเราไปไหม
เข้าไปไหน
เข้าไปเยือนตันหยงโปใช่ไหมอ่านี่ก็เรากำลังเลี้ยวไปเข้าไปตันหยงโป
เราก็เลย
จะไปเวียนดูชายทะเลเฉยๆใช่ไหม โอเค เข้าไปไกลไหม
เนี่ยสิบหกกิโลเอง
มีสันหลังมังกรตันหยงโปอยู่ทางนี้ด้วย แล้วก็มีบ้านหาดทรายขาว
อันนี้ลิงเยอะเดี๋ยวไปดูข้างทางลิงเยอะ
เออเดี๋ยวลิงเยอะลิงเยอะ ถ้ามามอเตอร์ไซค์ก็ดีไม่ดีก็กระโดดขึ้น ท้ายซ้อนท้ายรถเราไปเลยนะ แต่นี้รถยนต์ก็เขาก็อยู่ข้างทาง นี่ นะชายหาดตันหยงโป อันนี้บริเวณตันหยงโป
เนี่ยเนี่ย
ซ้ายบ้านตันหยงโปขวาบ้านหาดทรายยาว สันหลังมังกรก็จะเป็นซ้ายมือ วันนี้เราก็จะลองไป
หาดทรายยาว
เวียนเวียนไปทางหาดทรายยาวบรรยากาศโดยรอบ ก็จะประมาณนี้
อ่าวใหม่แล้วเนี่ยเรามากินที่อ่าวใหม่ซีฟู้ดนี่นะ
เอาไหมซีฟู้ดนี่ก็ที่มากินกัน
ใช่
บ่อยๆเจ้าชมเลซีฟู้ด อาหารทะเลสดๆนี่ก็จะมีสวนยางเยอะซ้ายขวา แถวนี้จะเป็นหมู่ที่สองบ้านหาดทรายยาว นี่ขึ้นภูเขาขึ้นเขา เดี๋ยวเราจะเห็นเป็นวิวทะเลด้านซ้ายมือ ชมไปเรื่อยๆ วิวทะเลสวยมากตรงนี้ วิวชายหาดตันหยงโป
มันเป็นอะไรมันเป็นหาดหินนั่นนะ
หาดหิน
เออมันไม่ใช่หาดทราย
มีหิน จะมีข้างบนจะมีรีสอร์ทที่พัก
คนไม่ค่อยมาพักเพราะมัน
มาพักได้ชาวชีวาชีวิวซีฟู้ด
ซีวิว ซีวิว
ซีวิวชีฟู้ด
อ๋อก็เรียกวิววิวทะเลไง
ได้เห็นวิวทะเลถ้ากินอาหารที่ร้านนี้นะ ชัดเลย ว่าอยู่บนภูเขา คล้ายๆเกาะยอบ้านเราเลยนะ
ไม่ใช่
เหมือนกันนะ
เออก็โอเคมาแล้ว
โอเคนี่ก็เราก็กำลังออกไปข้างนอก ออกไปที่จะออกไปตัวเมืองสตูล นี่โอ้ยเห็นทะเลอีกแล้วนะ ทะเลทะเลทะเล กำลังลงเขา ทะเลทะเลอยู่ด้านหน้าทะเล วิวสวยๆ ทะเลทะเลทะเลอีกเวทะเล ทะเลแถบนี้ก็จะมีสันหลังมังกร โอเคตอนนี้กำลัง จะมองเห็น ชายทะเล ชายทะเลทางขวามืออ่าวเลโฮมสเตย์นี่ทะเล
นี่เนี่ย อ่านี่ไงนี่ <coughs> นี่ไง บางมีนบางมีนเห็นไหม
ทะเล บางหมีนอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่เรามาถ่ายรูปแล้วตอนนั้นถ่ายได้สามแสนเรามาถ่ายตรงนี้สองคนนี้
กุ้งกั้งสวยมากเลย
เออ
บรรยากาศชายทะเล ตรงไปก็จะเป็นบ้านบากันเคย ที่จะเป็น บริเวณชายหาด เราก็ชม เลียบทะเลไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้จะรถจะน้อยนิดนึงเป็นวัน วันนี้มาเยี่ยมลูกค้าก็แวะ ลูกค้าจะอยู่แถวนี้นะแวะมา
วันธรรมดาวันนี้ไม่ไม่ค่อยมีคน
วันธรรมดาไม่เยอะ คนไม่เยอะ
อ่านี่อะไรเนี่ยหลังนมนมนั่นแหละ โอเค
แต่ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะ
ไม่ค่อยมีคนมาที่นี่มันมาลำบากเลยแหละ คนต่างถิ่นไม่ค่อยมาอยู่แล้ว
ไกลด้วยนะ
เออมันอยู่ลึกลับด้วย และคนในโน้นไม่
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นถิ่นคนที่เคยมาก็จะมา
เนี่ยนี่มาซื้อแปลงนี้เป็นขายอยู่ริมผู้ชายมันริมเลย
ขายไม่ได้โอเคมาซื้อกัน
เนี่ยขายที่แปลงนี้ อยู่ใกล้ทะเล แต่ลมก็ไม่ค่อยมี
ใกล้ทะเล อันนี้ตอนนี้เรากำลังขี่ออกไปข้างนอก จะเข้าเมืองแล้วนะ จะขี่เส้นออกไปข้างนอก บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะตอนนี้ รู้สึก ท้องฟ้าครึ้มๆมีเมฆฝนเหมือนฝนจะตก นี่จะเห็นชายทะเลอีกซีกหนึ่ง
เห็นไหมโน่น
ทะเลทะเลทะเล
ทะเลสามสี
ทะเล
นี่มันเพิ่งทำถนนใหม่นะ
ทะเลอันดามัน
นี่มันเพิ่งทำถนนใหม่นะนี่
น่าจะ เนี่ย
โอ้เห็นไหมเนี่ยสลัด
ทะเลบรรยากาศทะเล
ทะเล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 ไม่ทะเลธรรมดา
ไปทะเลกันดีกว่า
กับเขตออสเราน้องเอ่อนุชสนิทไหม